โอ้โห เปลี่ยนเอใช่ไหม
ไม่ค่อยมีเลยไม่ได้เจอ
ต้อง
ไม่ใช่ว่าไม่ค่อยมีไม่มีหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวนี้จ้างเขาแบบ ตอนเยอะหา
ขออนุญาตกล้องนี้หน่อยนะครับพร้อมนะครับ1 2 3ครับ ขอบคุณครับ
นะ บอกพรุ่งนี้มาส่งลุงมันบอกนะ
เป็นพี่ชายไม่มาที่ อ๋อนี่ไม่รู้เหรอ สุก
ขาว
เขาไม่รู้ว่าลุงเล็กเป็นพี่เรา
จริงเหรอ อาดาวเขาปลื้มเรามากเลยรู้ป่ะ
สั่งเล่าให้ฟังมาชมว่าอะไรชอบมาก เล่นตัวเองนั่นนั่นสั่งไอ้ตัว เชียร์คุณตลอดแล้วคุณก็ไม่ได้เลิก ไม่รู้เลยใช่ไหมว่า เรารู้ไหมว่าชื่ออะไร ดวงดาว
เป็นอ๋อเป็นพี่ลุงออสด้วยใช่ไหมครับ
ลุงออสเป็นพี่คนโต แล้วก็มาลุงเล็กแล้วก็มาดวงดาว
ดูแต่เคยดูแต่ช่องเจ็ดเล่นทุกเรื่องเลย
เกินไป
พูดอย่างนี้
ขำมากไม่รู้เลย ถามว่ามาทุกคืนไหม
แล้วรู้ไหมว่าอันนี้ภาพหนัง
เริ่ม
เด็กรุ่นใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่หรอกครับผมไม่ใส่ใจผมไม่ได้ใส่ใจ
เรื่องไม่เป็นไร อยู่คนละช่องด้วย
ปลื้มมาก
ชมตลอดชมตลอดเชียร์เชียร์
เคยดูแต่แม่มด แล้วก็ดูหลายๆเรื่องตั้งแต่
ไป คนนี้ก็ได้ พี่ได้วันนี้เยอะ ก็ลูกสาว
วันนี้จินตลานะไอ้ปุ้ย เดี๋ยวใส่กล่อง เผื่อได้ไปด้วยกันอ๋อมี
วันนี้พี่หนุ่มมาจากอ่างทองแล้วนะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้แล้ว
เรียบร้อยค่ะ
ได้ครับ
คนไทยไม่เก่ง เพราะฉะนั้นต่อไปก็คือคุยกันแล้วว่าเจ้า
ขอบคุณมากนะ ทำงาน ครับ
อ๋อไม่เกี่ยว
พี่กอบดิพาเข้าไปนั่งในรถ กอบสุขพี่อู๊ดเจอแล้ว เพราะว่าเขาตั้งใจที่บอกผมว่าไม่รู้จะกลับวันไหนเลยพี่เบิ้มมาแล้วโทรมาพอดีพี่สุนั่ง ไปงานญี่ปุ่นมา4-5 วัน
จ้ะ
พี่เบ้พี่ดูแล
เห็นหน้าก็รู้แล้วบอกว่าเดี๋ยวเปลี่ยน
เออมันจะเมาใครไม่รู้เรา
พี่กิ๊กมายุริน พี่กิ๊กมายุริน
ขอบคุณนะคะ จ้ะ สวยขึ้น ใช่
ไม่เจอ ไปก่อนไปหลัง
แข็งแรง ไอ้นี่เหรอ ของแถม เวลาเราใจ เราก็บอกว่า ส่งเล็ก เราพรุ่งนี้หนูว่างส่งเล็กนะ นะ นะมาส่งเล็ก
เด่น สวัสดีเลยสวัสดีค่ะอ้าวไอ้นี่สวัสดีค่ะ
อีกแล้ว
นะ
เจอกันอีก
เจอกันอีกแล้วแหมไม่ดีเลยนะเจองานเนี้ยนะงานขาวดำเนี่ย
ใครจะเขียนทำไม่จริงเลย ก็แต่งปีหน้า ก็แต่งปีหน้าแต่ง แต่งอีก ด้วยความหล่อผู้หญิงรอบล้อม
เราก็ แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆดีใจด้วย
อยู่โรงพยาบาล มาแล้ว ไม่ ก็ดีขึ้นดีขึ้น
กลับแล้ว 6 ปีแล้ว กำกับ เอาไปเดียว เก็บเรื่องอะไรเห็นแล้วมีงาน งาน
เมื่อวาน ที่ตลาด ที่ รัตนา
ไปบ้านเรา
ใช่ครับก็ ถ้า สามารถเอเชียเนี่ยกิโล9 กิโลเมตรที่5เลี้ยวซ้ายไปนิดเดียว เจอ มันเป็นช่วงแม่น้ำเจ้าพระยามันเว้า น้ำก็ แอนปลาเก็บที่หัวฟลอร์
มัน
ใช่ เราเรียกไปเนี่ย ปลา ปลา
ไปบ้านอยู่ใช่ไหม
เรียนท่านประธานในพิธี คณะเจ้าภาพและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ลำดับต่อไปจะเป็นการแสดงพระธรรมเทศนา เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้นายณรงค์จารุจินดา วันนี้ได้รับเมตตาจากพระเดช
ซึ่งก็มีทั้งครอบครัวที่เป็นญาติญาติและครอบครัวที่ ร่วมชีวิตด้วยกันมาในวงการบันเทิงนะครับทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลัง หลายๆท่านก็ คุ้นหน้าคุ้นตากันเพราะว่ามากันทุกวันนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับที่เราจะ ร่วมในการถ่ายภาพอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ในค่ำคืนนี้ วันนี้จะถือเป็นการสวด ค่ำคืนสุดท้ายด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาร่วมในการส่งดวงวิญญาณไปด้วยกันนะครับ ในช่วงบ่าย หากว่าแขกผู้มีเกียรติท่านไหนสะดวกนะครับก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตเรียนเชิญเลยครับ พี่สุครับ พี่อุครับแล้วก็รวมถึง แม่แม่ พี่แหม่มรีบมายืนด้านหลังเลยนะครับ พี่แดงพี่ออฟครับเรียนเชิญครับพี่ไก่ครับพี่ไก่นั่งหน้าได้เลยนะครับ พี่หนุ่มก็เดินข้างหลังเลย เรียนเชิญครับ ค่อยๆเรียนเชิญทุกคนเลยครับพี่สุบอกว่าอยากได้ภาพผู้กำกับด้วยเมื่อกี้เห็นมี พี่เก้งจิระด้วยนะครับเรียนเชิญนะครับ น้องๆนักแสดงครับพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงครับเชิญเลยนะครับร่วมในการถ่ายภาพร่วมกันนะครับ เชิญครับรุ่นเล็กด้วยเลยครับอุ้ย พอบอกรุ่นเล็กปุ๊บพี่ยิ่งยงเดินมาอีกหนึ่งคืน ร่วมบุญนะครับเมื่อกี้ขอบคุณหลายๆท่านด้วยนะครับทุกท่านเลยนะครับที่ร่วมในการทำบุญการเทศกับหลวงพ่อนะครับรวมถึงในการร่วมบุญมี ครอบครัวบันเทิงนะครับ อีกหลายคนเลยนะครับ มาเลยนะครับ เรียนเชิญเลยครับพี่เก้งครับเชิญเลยครับ พี่ออฟ มีขาดตรงไหนยังไงบ้าง มาครับ น้องมาร์คด้วยนะ เชิญเลยนะครับ น้องมาร์คด้วยน้องมาร์คด้วย มาร์คเร็วมาร์คมาครับมาร์คครับ มา เดี๋ยวผมขอเข้าแจมด้วยได้ไหมฮะ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะครับ จริงๆแล้วยังมีเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ครอบครัว ที่เดี๋ยวพี่สุนะครับ แล้วก็พี่อุ๊ก็ต้องขออนุญาตในการเรียนเชิญแต่ละท่านมาร่วมรายการ เชิญนะครับ ครอบครัวอัครพันธ์นะครับ เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญครอบครัวอัครพันธ์นะครับ แล้วก็เพื่อนของพี่อุ๊นะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครอบครัวอัครพันธ์ แล้วก็เดี๋ยวต่อกันที่เพื่อนๆพี่อุ๊นะครับ เห็นเพื่อนพี่อุ๊เมื่อกี้มีการนัดเจอกันแล้วก็คุยกันว่าใครเคยเป็นหัวหน้าห้องกันมาก่อนนะฮะเริ่มแบบนับญาติย้อนไปลงเวลากันแล้ว นี่หัวหน้าห้องหมดเลยเหรอครับ สลับกันเป็นก็คือหมุนเอาเงินไปใช้กัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรียนเชิญครอบครัวอัครพันธ์ เรียนเชิญนะครับ เพื่อนพี่อุ๊นะครับ อันนี้ตั้งแต่สมัยมัธยมหรือว่าอ๋อมัธยมเลยม.1 เลย นะครับ หลบฝนได้กันด้านในก่อนนะครับ ในนามของครอบครัวของ ลุงเล็กนะครับ คุณณรงค์จารุจินดาก็ต้องขอขอบพระคุณ เลยนะครับผม วันนี้ก็ นอกจากคนเบื้องหน้าวงการบันเทิงแล้วก็เห็นพี่ๆเบื้องหลังแมวมองหลายต่อหลายท่านเลยนะครับ แล้วก็ผู้บริหารจากทางสถานีด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่อุ๊ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับฝากดูแลเพื่อนหน่อยนะครับผม วันนี้พอเห็นเพื่อนปุ๊บ วันนี้นามของครอบครัว ของลุงเล็ก คุณณรงค์จารุจินดาก็ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ สละเวลามาร่วมในการสวดอภิธรรมคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายและถ้าพรุ่งนี้ช่วงบ่าย หากว่าท่านไหนสะดวกนะครับก็ขอเรียนเชิญร่วมในการสวด ลุงเล็กด้วยกัน นะครับพรุ่งนี้ช่วงบ่าย เราค่อยกลับมาเจอกันนะครับ วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ พี่อูครับพี่อูเชิญคุณแม่ครับแม่สุขครับแม่สุขถ่ายกับอาต่อหน่อยครับ พี่สุขครับเดี๋ยวเชิญถ่ายกับอาต่อหน่อยนะครับ แล้วก็ ขาดไม่ได้เลยครับ ครอบครัว จารุจินดาขออนุญาตเรียนเชิญ พี่ๆสื่อมวลชนนะครับ พี่จักรินนะครับ แล้วก็สื่ออีกหลายๆท่านเลยขออนุญาตนะเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวขอถ่ายกับอาต่อก่อนเดี๋ยวพอถ่ายกับอาต่อเสร็จแล้วขออนุญาตเรียนเชิญพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนเลยนะครับที่วันนี้ ครับเดี๋ยวพิธีกรนักแสดงถ่ายให้แทนครับผม เลยเดี๋ยวผมถ่ายให้ ชัดหรือเปล่าเรื่องหนึ่ง อันนี้เป็นภาพครอบครัวก่อน นะฮะ อ่ะเฟืองมะเฟืองครับ มะเฟืองเมื่อวานผมเห็นมะเฟืองช่วยไปเก็บเก้าอี้ให้น่ารักมากเลย ว่างก็ไปช่วยพี่ๆเขาเก็บเก้าอี้ นะครับน่ารักมากเลย อ่ะเชิญครับมะเฟืองครับมา